อาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าวันนี้เราพูดกันถึงเรื่องบริการสาธารณะสักนิดหนึ่งนะ
ค่ะอาจารย์ขา ได้ค่ะอาจารย์คะ
อ่า คือจริงๆแล้วเนี่ย ประเทศทุกประเทศนะคะ
ค่ะ
จะมีบริการสาธารณะ นะคะ
ค่ะค่ะ
ตามนโยบายของรัฐบาลในการที่จะทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข
อ่าใช่
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในการทำนโยบายหรือการทำโครงการต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีอยู่นะคะ
ค่ะ
สามทางเลือกในแง่ของเงิน
อืมค่ะ
หนึ่งเป็นโครงการจะต้องทำกำไร นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สองเป็นโครงการที่เอาแค่เท่าทุน นะคะ
อ่า ค่ะ
สามเป็นโครงการที่พร้อมจะขาดทุนโดยมี
อืม
งบประมาณไปสนับสนุนที่เราเรียกว่าเป็น subsidize นะครับ
อ่า ค่ะ
คือถ้าเราเนี่ยมองเฉพาะเรื่องตัวเงิน เราก็คงจะยอมรับเฉพาะโครงการที่กำไรและเท่าทุนเท่านั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่เราจะไม่ยอมรับหรือไม่ทำโครงการใดๆที่ขาดทุน เพราะเรามองเรื่องของ
อืม
financial benefit ก็คือประโยชน์ทางด้านการเงิน
ใช่ค่ะ อ่า
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
บางสิ่งบางอย่างมันเป็น social benefit มันเป็นประโยชน์ทางด้านสังคมอ่า
อ๋อใช่ ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่า
ค่ะ
หน่วยงานของรัฐหน่วยงานหนึ่ง จัดสัมมนา นะคะ
ค่ะ
เรื่องของโคกหนองนา นะคะ
อ่า ค่ะ
คนที่จัดเนี่ยอาจจะถูกกำหนดว่า ค่าลงทะเบียนกับค่าจัดเนี่ยต้องทำให้มีกำไรนะอ่าอันนี้ก็แปลว่า
อืม
เราต้องทำกำไร แต่ในขณะเดียวกันบอกว่าให้โครงการนี้เป็นโครงการอันนี้ภาษาราชการนะโครงการเลี้ยงตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
คำว่าองค์การเลี้ยงตัวเองก็คือไม่ต้องกำไรแต่อย่าขาดทุน
อืม อ่าอ่าค่ะ
ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ
อ๋อ ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งก็คือ ให้เป็นโครงการนะคะที่ทางเรานั้นจะให้เงินสนับสนุน
ค่ะ
สองแสนบาท
อืมอืม
ก็แปลว่าขาดทุนได้ถึงสองแสน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าวิทยากรอะไรต่างๆนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ค่าลงทะเบียนรวมแล้วสมมติว่าได้มาแปดแสนแต่ค่าใช้จ่ายหนึ่งล้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็แปลว่ารัฐยอมจ่ายสองแสน
อืมอืม
นะคะเพราะว่าประโยชน์ที่ได้มันไม่ใช่ตัวเงินมันคือเรื่อง
ค่ะ อ่า
social benefit ก็คือ
ค่ะ
คนเข้ามาสัมมนานะคะได้เรียนรู้เรื่องโคกหนองนา
ค่ะ อืม
แล้วนำไปปฏิบัติ
ค่ะ
ทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น
อืมค่ะ
โดยที่ กระทรวงเกษตร ลงทุนเพียงแค่สองแสนบาท
อ่าใช่
หรือแม้แต่จะลงทุนเป็นร้อยล้านพันล้านอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ถ้าเรามองในแง่ของประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น
อืมอืม
นะคะ อาสมมติว่ากระทรวงแรงงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำการรณรงค์ เรื่องของ อาการทำงานปลอดภัยนะอย่าไว้ผมยาวอย่าใส่เสื้อแขนยาวอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะคะ
อืม อืม ค่ะค่ะ
ยกของเนี่ยอย่าก้มลงไปให้นั่งยองๆแล้วยกขึ้นมาเวลาใช้ฟอกลิฟต์เนี่ยถ้าเขาบอกว่ามันบรรทุกได้สิบก็อย่าไปเป็นสิบเอ็ดจะไปเป็นสิบสอง
อืม อ่า
สมมุติเรารณรงค์อย่างเนี้ยนะคะ
ค่ะ
โดยที่ต้องใช้งบประมาณ สมมุติเราใช้งบประมาณไปร้อยล้านในการรณรงค์
อืม ค่ะ
ถ้าเราจะเอากำไร แปลว่าอะไร แปลว่าเงินสำหรับชดเชยคนที่ ได้รับอุบัติเหตุนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะต้องอาจะต้อง ไม่มากไม่มายอะไรเราจะต้องได้เงินกลับคืนมานะคะจากการรณรงค์แล้วลงทุนไปร้อยหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นงบประมาณที่เราจะต้องจ่ายกับการชดเชยเนี่ยจะต้องลดลงมากกว่าร้อยนั่นแปลว่ากำไร
อืมอืม
นะคะ แต่ถ้าเรามองนะ
ค่ะ
การที่คนได้ทำงานอย่างต่อเนื่องไม่เจ็บป่วย
อืม
ไม่มีการต้องแทนงานการ
อืม
ครอบครัวไม่เดือดร้อน ไม่ต้องมีการไปเฝ้าไข้อะไรต่างๆนานา ซึ่งตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์ทางสังคม
อืม
ไม่ใช่ลงทุนไปร้อยล้านงบประมาณในการที่จะรักษาคนไข้จะต้อง ลดลงมากกว่าร้อยล้านนะแปลว่าลดลงไปร้อยยี่สิบแปลว่าเรากำไรยี่สิบล้าน
อ่า ค่ะ อืม
ถ้าเราคิดอย่างนี้
อืม
แปลว่าเรามองแต่ตัวเงินเราไม่มองผลประโยชน์ทางด้านขอ่งสังคมนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช ค่ะ
อ่ะ คราวนี้มาดูกรณีของขนส่งมวลชนนะคะ
ค่ะอืม
ขนส่งมวลชนเนี่ย มันเป็นเรื่องของการเดินทางของประชาชน นะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่า มันมีที่ใดที่หนึ่งที่จะต้องไปทำธุระอยู่อาศัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้ามันไม่มีรถไฟมันไม่มีรถเมล์มันไม่มีเรือไม่มีอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
คนที่ไม่มีเงินจะซื้อรถส่วนตัวจะทำอย่างไร
ค่ะ จะเดินทางยังไงอืม
ถูกต้อง นะพี่ขอยกตัวอย่างเมืองเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าลอสแอนเจลิสเนี่ยถ้าใครเคยไปจะรู้
ค่ะ
มันเป็นเมืองที่ scattering มันเป็นเมืองที่กระจัดกระจายมากไอ้นู่นอยู่ตรงนั้นไอ้นั่นอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วถามว่ากระจัดกระจายอย่างนั้นเนี่ยมันต้องเดินทางด้วยรถนะคะ
อืมค่ะ
แต่ถามว่าประชาชน มีปัญญาซื้อรถหมดทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ไม่หมดค่ะอืม
ไม่มี อ่าเขาจึงต้องมีการจัดสรรขนส่งมวลชนมีรถเมล์จาก
ใช่ค่ะ
ไปยังชุมชนนั้นเข้ามาในเมืองเข้าไปตรงนั้นเข้าไปตรงนี้
อ่า
และมีคนนั่ง รถหนึ่งคันมีคนนั่งแปดคนมั่งสิบคนมั่งว่างหวงเหวง
อืมอืมใช่ค่ะ
ถ้าคิดในเชิงขาดทุนกำไรขาดทุนแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ถ้าไม่มีถามว่าคนเหล่านั้นจะใช้ชีวิตอย่างไร
ค่ะ ไปไหนไม่ได้
เขาไม่มีปัญญาซื้อรถ
อาจารย์อืม
ถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่ไปไครสต์เชิร์ชนิวซีแลนด์
ค่ะอาจารย์
วันเสาร์อาทิตย์ พี่นั่งรถเพื่อที่จะไปยังแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
ทั้งรถมีสามสี่คนเอง
<chuckles> ค่ะ
รถเขาก็วิ่ง วิ่งสำหรับคนไม่มีเงินซื้อรถอะ
อืม ใช่ค่ะใช่
นะครับ ที่ออสเตรเลียที่เมลเบิร์นก็เป็นอย่างนั้น
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่มีบริการสาธารณะเหล่านี้เลย
อืม
แล้วเราได้คนที่ไม่มีเงินซื้อรถ ส่วนตัวเนี่ยใช้ชีวิตอย่างไร
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ไม่งั้นมันจะเกิดคำว่า subsidy เหรอ
อืม
เงินอุดหนุนน่ะมันจำเป็นต้องมีไง
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมคะอ่า
ค่ะ
แต่ทีนี้บ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าพูดถึงว่า ทุกอย่างดำเนินการอย่างซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส นะคะ
อืมค่ะ
ข้อที่หนึ่ง ถ้ารถเมล์ขสมกขาดทุนที่จะไม่ว่าอะไรเลย
อืม
นั่นก็แปลว่ามันเป็นรถ มันเป็นขนส่งสาธารณะที่บริการคนที่เขาไม่ได้ซื้อรถ
ค่ะ
อ่า มันเป็นสิ่งที่จำเป็น นะครับที่จะต้องใช้อ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าขสมกขาดทุนในวงเล็บนะโดยไม่มีการทุจริต
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติเราไปคำนวณว่า ค่าใช้จ่ายต่อหัวเจ็ดบาทห้าสิบ ดังนั้นถ้าจะให้ไม่ขาดทุนต้องเก็บแปดบาท ค่าใช้จ่ายต่อหัวเท่ากับเก้าบาทสามสิบถ้าไม่ขาดทุนต้องเก็บสิบบาท
อืม
อันนี้นะถ้าเกิดคนที่เขามีรายได้น้อยเขาจะจ่ายได้ไหมกับการขึ้นรถแต่ละเที่ยว
ค่ะ โอ้ใช่ ใช่
แต่ตอนนี้ที่เขาท้วงเขาติงกันเรื่องขาดทุนเนี่ยเพราะเขาเนี่ยสงสัยเรื่องความโปร่งใส
อืมอืม
ถ้าไม่มีข้อสงสัยโปร่งใสเนี่ยขสมกขาดทุนได้
ค่ะ
เพราะมันเป็นบริการสาธารณะ เช่นเดียวกับรถไฟชั้นสาม
อืม ค่ะ
นะครับทุกวันนี้เนี่ยคนที่เขาไม่มีสตุ้งสตังเนี่ย
ค่ะ
เขานั่งรถทัวร์ก็ไม่ได้แพงเขานั่งเครื่องบินก็ไม่ได้
อืม
ขับรถส่วนตัวก็ไม่มีจะเช่ารถมันก็แพงเขาก็อาศัยรถไฟชั้นสามนี่แหละนั่ง
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดราคารถไฟชั้นสามเนี่ย มันถูกจนกระทั่งทำให้รถไฟขาดทุน
อืม
นะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าการขาดทุนนั้นเกิดจากการบริการสาธารณะด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสไม่มีทุจริต
อืม
มันเป็นสิ่งที่สมควรทำในแง่ของการบริการสาธารณะ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นมาลงเรื่องนี้แหละ
ค่ะ
เรื่องเรือไฟฟ้า
เรือ <chuckles>
ในคลองผดุงกรุงเกษม นะคะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
จะยกเลิกไป ถามว่าแล้วเงินที่เราซื้อเรือไปเนี่ย มันจะให้เป็น
อืม
sunk cost เหรอ จะให้เป็นเงินจมเหรอที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเหรออ่ะอันนี้ข้อที่หนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อที่สอง สมมุติว่ามันขาดทุนจริงๆนะคะในแง่ตัวเงินว่า
ค่ะ
ค่ารันธุรกิจนี้มันเท่าไหร่แล้วก็ได้รายได้มาเท่าไหร่
อืม
ถ้ามองในตัวเงินมันก็ไม่ควรจะทำแต่ถามว่า
ค่ะ
ถ้ามันย่นย่อระยะเวลา ระยะทางนะพี่นั่งแล้วนะ
อืม ค่ะค่ะ
พี่นั่งแล้วจากหัวลำโพงเนี่ยนะคะลงตรงนั้น
ค่ะ
ตรงไปจนถึงทางออกเจ้าพระยาตรงเทวกุญชร
อ๋อ
เร็วมาก
ค่ะ
นั่งสบาย นะคะ
อื ม
แล้วก็เป็นเรือไฟฟ้า
ค่ะ
ไม่มีการสร้าง pollution
ไม่มีอ่า
อุ้ยลองคิดถึงในแง่ประโยชน์เชิงสังคมจะไปคิดเรื่องตัวเงิน
ค่ะ ค่ะ
เดินทางได้เร็วขึ้นไหม
อ่า
pollution ลดลงไหม
ค่ะ
สภาพจิตใจของคนดีขึ้นไหม
อืม
สามารถไปทำงานอะไรต่างๆได้เร็วขึ้นไหม นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นโยบายล้อรางเรือของนายกจะเป็นจริงไหมทั้งหมดเหล่านี้มันคือสิ่งที่เป็นประโยชน์สาธารณะ
อืม อืม ค่ะ
เราจะมาเอาตัวเงินทำไม
อืม
มันไม่ใช่เรื่อง
ค่ะ
ขณะเดียวกันบอกว่าคนยังใช้น้อย อ่า
ค่ะ
คุณก็รณรงค์สิ
อ่า อ่า
อุ้ยพี่เนี่ยนะ อยู่กับรถไฟฟ้า บี ที เอส ตั้งแต่เริ่มต้นก่อสร้างเลยนะเพราะตอนนั้นมีคนต่อต้านคุณธีรีก็มาจ้างทีมพี่นี่แหละ
ค่ะ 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 อ่า
เป็นคนที่ทำการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อให้โครงการนี้ผ่าน
อ๋อ ค่ะ
นะคะ ซึ่งก็ปรากฏว่าเราทำให้ผ่านได้ แต่ตอนที่รถไฟฟ้า
อืม
เริ่มทำการใหม่ๆ
เริ่มวิ่งอ่าค่ะ
บี ที เอส เขาก็ขาดทุน
โอ้คนน้อยมากอาจารย์ตอนแรกๆอะค่ะ
ใช่ เพราะอะไร เพราะทัศนคติของคนไทยก็คือ
ใช่
การใช้การใช้ขนส่งสาธารณะคือคนจน
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นชนชั้นกลางกับคนมีเงินก็ไม่ค่อยจะใช้กั้น
อืมไม่ยอมใช อ่า
อ่า แต่ต่อมาเนี่ยเมื่อมีคนพูดคุยกันเยอะแยะมากมายก่ายกองว่าไอ้การใช้รถไฟฟ้ามันสะดวกแค่ไหนมันเร็วแค่ไหนมันตรงเวลาแค่ไหนต่างๆนานาเหล่านี้ก็มีคนใช้เยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ สะดวกใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มเห็น คนที่ ใส่สูท ใส่เสื้อผ้าดีไซเนอร์แบรนด์ขึ้นรถไฟฟ้ากันแล้ว
อืม ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
จนในที่สุดเนี่ยเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าในช่วง rush hour เนี่ย คนแน่นยืนกันเต็มไม่หมดไม่ได้นั่งนะ
โอ้ โห
อืม
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมคุณไม่รณรงค์ล่ะ
อืมอืม
ถามว่ามีใครสักกี่คนที่รู้ว่าการนั่งไอ้เรือไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
มันจะย่นเวลาได้แค่ไหนและมันมี
ใช
ท่าเรืออ่ยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างคุณทำให้คนเขารู้หรือยังล่ะ
ใช่ค่ะ อืมอืม
นะ วันนั้นเนี่ยพี่ไปนั่งอ่ะอันนี้อีกสายหนึ่งนะคือในแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้เนี่ยเรามีท่าเรือเกิดขึ้นเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรามีท่าเรือสวยงามอยู่หลายสถานอยู่หลายท่าเรือ
อืม
วันนั้นพี่ก็ไปนั่งเรือไฟฟ้าในลักษณะที่เป็นเรือเฟอร์รี่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นเรือติดแอร์
อืม
นะครับเป็นเรือติดแอร์ นั่งสบายมาก
ค่ะ
แล้วก็นั่งตั้งแต่เอ่อตรงท่า ตรงท่าช้างอะนะครับ
ค่ะค่ะ
ไปเรื่อยๆโอ้โหสองข้างทางวิวสวยงามนะคะ
อื มค่ะ
ไปจนกระทั่งถึงสะพานสาทร
ค่ะ
อุ้ยพี่ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงอะ
อืม
เวลาประมาณสี่สิบกว่านาทีเอง
อืม ถ้าเป็นรถนี่แบบว่าก็มีชั่วโมงใช่ค่ะ
อุ้ยลองไปขับรถสิ อ่าอุ้ยลองไปขับรถจากมหาวิทยาลัยศิลปากรตรงนั้นน่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปที่สะพานตากสินหรือสะพานสาทรอุ้ยคิดว่าจะใช้เว้ลาเท่าไหร่
โอ
ฮะ
นานเลยล่ะค่ะอาจารย์เพราะว่ามันมันข้ามมันข้ามฝั่งเลยนะคะ
อ่าแล้วในแง่ของเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
อุ้ยคิดว่าอุ้ยจะก่อ pollution เท่าไหร่
อืม
รถของอุ้ยที่แล่นไปนะ
ใช่ค่ะ
นะคะอ่า
ค่ะ
ต่อไปเวลาแล้วนะ pollution แล้วนะคะ
ค่ะ
อุ้ยคิดว่าอุ้ยจะใช้พลังงานน้ำมันเนี่ยเท่าไหร่
อืม
อ่า แล้วเสร็จแล้วเวลาที่มันเหลือมาจากการเดินทางที่ลดลงอุ้ยไปทำอย่างอื่นเพิ่มได้เท่าไหร่
ค่ะ
และการนั่งเรือในแอร์
อ่า
สบายๆไม่ต้องหงุดหงิดกับรถติดไม่ต้องไปเจอกับคนขับรถเสียมารยาทเนี่ยนะ
ค่ะ ว่า
สภาพจิตใจอุ้ยจะเป็นเท่าไหร่
โอ้โหก็ดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะอาจารย์
ทั้งหมดเหล่านี้เราเรียกว่า social benefit
อืม อืม
มันไม่ใช่ financial benefit
ค่ะ
ซึ่งใครก็ตามที่เป็นผู้บริหารสาธารณะ
อืม
ต้องเข้าใจเรื่องแบบนี้ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่อ่งแบบนี้คุณอย่ามาเป็นผู้บริหารสาธารณะคุณก็ไปเป็นพ่อค้าวานิช
ใช อื
ที่ต้องยึดหลักของการทำกำไรสิคะ
ม ค่ะ จริงค่ะอาจารย์อืม
แม้แต่พ่อค้าวานิชนะคะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ทำกำไรทุกเรื่อง
อืม
บางเรื่องเนี่ยเขาก็ยอมขายขาดทุนแล้วก็มาถัวเฉลี่ยกับบางอย่างที่มีกำไร
อืม ใช่
ซึ่งอันนี้ภาษาการตลาดเขาเรียกว่า loss leader ก็คือการยอมขาดทุนบางตัวเพื่อดึงคนเข้าห้าง
ค่ะ ค่ะอืมอืม
ใช่ไหมครับ สมมติว่าข้าวเนี่ย นะต้นทุนเรามาร้อยหนึ่งเราขายร้อยยี่สิบห้าวันนี้เราจะขายเก้าสิบเราจะยอมขาดทุนสิบบาท
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
เพราะว่าเราเชื่อว่าคนคงไม่มาที่ห้างเราเพื่อมาซื้อข้าวถุงเดียวแล้วกลับไป
อา
มาทั้งทีแล้วเขาก็ซื้อข้าว
ซื้อนู่นซื้อนี่ไปอืม
ซึ่งเราขาดทุนถุงละสิบบาทแต่ถ้าเขาซื้อยาสีฟันหลอดหนึ่งเราได้กำไรห้าบาท
ใช่ค่ะ อา
เขาซื้อน้ำมันขวดหนึ่งเราได้กำไรสามบาทเขาซื้อกระดาษชำระ
อืม
สามม้วนเราได้กำไรอีกห้าบาทถามว่าสิบบาทเราได้คืนหรือยังล่ะ
ค่ะ คืนแล้ว
เราได้คืนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อค้าเขาก็ไม่เอากำไรทุกเรื่องหรอกนะ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บางเรื่องเขาก็มีตัว loss leader นะคะ
อื ม
นอกจากเขาเป็น loss leader แล้วเนี่ยนะ หลายบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเขาเจียดงบประมาณก้อนหนึ่งมาเป็นงบประมาณ ซี เอส อาร์ งบประมาณ Corporate Social Responsibility คืองบประมาณในการที่จะช่วยแก้ปัญหาสังคมนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
แก้ปัญหาเรื่องป่าเสื่อมโทรมก็ปตท.นั่นแหละปลูกป่าล้านต้น
ค่ะ
แก้ปัญหาเรื่องน้ำสกปรกน้ำเน่านะก็คือ
ค่ะ
เอส ซี บี เอ เอส ซี จี ก็คือทางด้านของปูนซีเมนต์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็มีการไปลอก คูคลองนะครับ
อาใช่
ถ้าจะช่วยการศึกษาก็ ซี พี นี่แหละปัญญาภิวัฒน์นะครับ
ค่ะ
เขาทำกันตรงนี้เยอะแยะอ่าเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยติดตามดูสิเดี๋ยวไทยเบฟก็ไปแจกผ้าห่มแล้ว
อืม แจกผ้าห่ม นี่กำลังแจกอยู่เลยค่ะอาจารย์
อ่า นั่นไง เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเรื่องกำไรอย่างเดียวคิดสังคมบ้างนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ถ้าคุณคิดแต่เรื่องขาดทุนกำไรเนี่ยอย่าว่าแต่เป็นข้าราชการที่จะต้องดูแลสาธารณะไม่ได้เลยคุณเป็นพ่อค้ายังไม่ได้เลยเพราะคุณจะเป็นพ่อค้าใจจืดใจดำ
อืม อา
ที่เอาแต่เรื่องของกำไรและไม่รู้จักที่จะช่วยเหลือสังคม
โอ้โฮจริงค่ะอาจารย์
นะครับ
ค่ะ
เออในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยอุ้ยไปตามดูยอดสิว่าแต่ละบริษัทนั้นใช้เงินใช้ทองไปเท่าไหร่ในการที่จะช่วยเหลือสังคม
อืม ใช่ค่ะ
เป็นพันล้านนะ ซี พีอ่ะ
ใช่ ใช่
ทั้งแจกหน้ากากตั้งโรงงานขึ้นมา
อืม
ทั้งไปปลูกฟ้าทลายโจรแล้วก็สกัดเป็นแคปซูลแล้วแจกเขียนข้างขวดชัดเจนห้ามขายนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
ปูนซีเมนต์นั้นเนี่ยใช้กระดาษช่วยทำเตียงกระดาษสำหรับที่จะทำโรงพยาบาลส้นาม
โอ โรงพยาบาลสนามใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไป มองเรื่องสาธารณะเป็นเรื่องของขาดทุนกำไรไปเสียทั้งหมด
อืม อืม ค่ะ
อย่าลืมว่าประชาชนหรือพลเมืองของประเทศ ไม่ได้แปลว่าจะต้องดูแลตัวเองได้ครบทุกเรื่องทุกอย่าง
อ่าใช่
ไม่งั้นเราจะมีประกันสังคมไปทำไมเราจะมีบัตรทองไปทำไม
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
เออเราจะมีขนส่งสาธารณะไปทำไม
อ่า
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำเพื่อสาธารณะเราจะไปคาดหวังว่าทุกคนจะต้องมีเงินรักษาสิทุกคนจะต้องมีค่าเล่าเรียนลูกสิทุกคนจะต้องซื้อรถเดินทางไปไหนมาไหนได้สิมันไม่ใช่
อืม อืม ไม่ใช่สิอ่ะมันไม่ใช่สิ
แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยเรามันเกิดขึ้นทั่วโลก
ค่ะมันทุกประเทศทั่วโลกเลยใช่
มันไม่มีประเทศไหนหรอกที่ไร้คนจนมันไม่มีประเทศไหนหรอกที่มันมีคนไม่มีปัญญาจ่ายรักษา
ใช่ค่ะ
พยาบาลไม่มีปัญญาซื้อรถส่วนตัว
อืมอืม
มันมีทั้งนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดตรงนี้ไม่เป็น อย่ามาอยู่ในตำแหน่งที่จะต้องบริการสาธารณะ
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกเป็นพ่อค้าพี่ยังไม่อยากให้เป็นเลยควรจะเป็นพ่อค้าที่เอาแต่กำไรแต่ไม่คิดช่วยเหลือสังคม
อืมมันไม่ได้นะมันไม่ได้นะคะอาจารย์อืม
นะคะ อ่า ฝากไว้นะคะโอเคค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ